อ๊ะ นี่ตายแล้วก็บ่จักตัวนี้ นี่ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนสุขสุขคนเด้อตอนนี้อันแน่นกำลังสิไปยามเบิ่งเอียนเนาะ ที่นาบ่าวเฮ็ดอันกับดักไว้แหละ ซึ่งว่ากับดักเฮาก็คือไหปลาร้านั่นเองเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันว่าเฮาสิได้หรือบ่เมื่อวานนี้เฮาแกงกะสองโตเนาะนาบ่าวลงมายาม อันใส่ของเฮากะถุงแยงเนาะเตรียมคักแน่ไปลุ้นน้ำกันว่าเฮามายามวันนี้สิได้หรือบ่เนาะสิหมานหรือบ่ไป ทางไปก็เข้ามาหกพี่น้องก็มีแต่ป่าหญ้า อันนี้จะเป็นหนองผือเนาะหนองผือ โอ้ขนาดเลย มามนมามนมา ว้านี่ งามเลย โอ้ยาอหย่างนี้ เออไปได้นี่ ยาห่างมาจอกพี่น้องเลย นี่ ไปมาเลย ทางซ้ายเลยผม เป็นอยู่บอนใดดอกเห็นอยู่บ่ โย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  โย แบบจะกินหญ้าได้งัวเลยหญ้าทำหลาย ป้าสมหกแท้ โอ้ยมีบอดเดียวถูกเลย น้องลงทุนเด้อ โอ้ยเด้อเด้อ ที่กินข้าวๆนะที่นี่อยู่นะ อือมีป่าดอง ใช่ โอ้ นี่ไหนฮะที่เอาได้เลย เห็นว่า <laughs> อันนี้คือไห่เด้อพี่น้อง แต่โบโบเห็นป่าที่อยู่เลิกเนาะไห่ก็มันหน่วยใหญ่ แล้วบ่าวเราสิเอากระปูมาตำใส่เนาะ ตำแล้วก็ป้อนลงนี้ เราจะเอาอะไรบ่นี่มีปลาดุกนำ ดูว่านี่นี่ดิ มีเยี่ยน ปลาไหลอุ้ยได้ปลาไหล ตายแล้วก็บ่จักตัวนี้ ปลาดุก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  อยู่มันมันต้องยันปลาดุกฟักมือเนี่ย มีปลาดุกนำ พอด้วย อืมมีสายนอที่เอาได้อยู่ว่ามัน ได้แล้ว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  อ๋อมือค่ะ <laughs> มือค่ะ โอ้ได้ตัวเดียว ได้แล้วตัวหนึ่ง เอาหมูปิ้ง เอาอีกตัวหนึงก็เด้อ มือเอาว่าจะเอาขึ้นมาเป็นสองตัวมือมันคาปากไห่เนาะ ยังปลาดุก ปลาดุกสองตัวพุ่นนะ อันนี้ทางบนมันลงมาพี่น้อง เบิ่งเนี่ยแต่อันแต่นี่ฮอต หนองไก่เติมเนาะจะมันบืนมาแต่ใดมันบืนจากหนองนี่มันสิลงไปหนองตัวนั้นเนาะมันก็เลย มาตกไห่ของเฮา พยายามเอาอยู่แต่เอาบ่ได้อย่าปลาดุกปักมือ เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันเลิกแห้งเนาะ ต้องใจเย็น เอาเบิ่งนี่ นี่ ตัวที่สอง โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เนี่ยตัวใหญ่ไปได้ ใส่ถุงไว้ก่อน <laughs> ใส่ถุงไว้ก่อนยังสิจกเอาปลาอันนั้นอยู่ ตัวขึ้นนะเบิ้ง นี่ให้ดู นี่ ลงไปลงไป <laughs> ใส่ถุงไว้ ยังป่าได้วันนี้ยังป่า ผมที่เขาละผมก็เอาให้ แถวแถวนี้ โอ้มันตายแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาดุก มันเหม็นกับปูเนาะ นี่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ยังบ่ตาย ต้องใส่สูตรเก่า เอาเหนียงลงไปบกล้าจกกระไดยันมันครบมือบ่แม่นยันมาตอดมือ ปากก็สิครบมือ มันสามตัวไปที่นี่ ยันยิงมันยันยิงมัน อย่าปักมือฉันเด้อ นี่เด้ โอ้ตัวใหญ่แล้วนี่ ต่ำอย่างมันออกกันเนาะ ใส่นี่เลย อย่าอย่าอย่ามันต่ำมือ เข้าไปเข้าไป โอ้ อุ้ยได้แล้วเอา <laughs> เข้าไปสิจ๊ะ ป่าหลายนะน้อง อีกก่อน หมดแล้ว เหม็นกระปูเนาะน้าบ่าวต่ำกระปูแล้วก็ทิมลงให้มันมากิน เอ้ยอย่ามาลงไห่พี่เจ้า ตัวบ่ใหญ่ปานใด เมื่อวานนี่ตัวใหญ่เนาะได้ตัวใหญ่ๆสองตัว เมื่อวานนี่ตัวซ้ำไม้ละสองตัวนะ ไปเมื่อปีนะคะบัด ถ้าอยากเอาไปเฮ็ดอันกับดักใช้สูตรนี้เด้อ เอาติดติด ใส่เอาแล้วปากให้ น้องนี่ปลาหลายได้พี่น้องเลย น้องนี่เขาจูบปีกายนี่โอ้เต็มอยู่บ่ มันก็ได้ปลาไหล สองตัวปลาดุกสองตัว ล้างมือก่อน โอ้ ว่ามีไข่กินนะ ลูกหนองแบบที่ ปกปากกันไว้คือเก่าเนาะให้มันบ่เห็นบ่อนกับดักเขาเด้ มันมามันก็สิตกป้อมลงนี้ จักมันบืนจังไดเนาะบืนแต่หนอง บืนแต่หนองขึ้นมานี่ได้อยู่ประมาณโยกหนึ่งอย่างเนาะบ่อนเพิ่นบ่อนแต่หนองมาหาไห่ที่เฮาดักไว้ ไก่เติบเลยค่ะ รอ ทำอิฐน่ะทำอิฐน่ะป่าถึกเนาะปลาข้อปลาดุก แล้วก็บานีมีเอี่ยนมานำ ไปเนี่ย ได้แล้ว หลังจากที่เราเอามาแล้วเราก็สิมาปิ้งเนาะพี่น้องนี่ มีปลาดุกแล้วก็มีปลาไหลอันละสองโตเลยคู่กัน หาอัน
บ่ไปกับข้าวติ
หาอันอย่างว่ามาอันนั้น อันนี้คือต้มไข่ ต้มไข่จางหั่ง เอาให้ โอ้จะมาหลายเลยแหละ เอาสิ อ่ามีลูกมีลูก อันนี้ลูกบอกออก ไก่จางหั่ง
ไปปิ้งใส่น้ำแหน่ตัว
เด้เอามาปิ้งใส่นี่นี่
ชั่วออกจากถุงสิได้ติ
เออเหลวแหละ
มันได้หรือโอ้มันมันเป็นแบบนี้นี่ว่า
ไข่แน่แป๊บเดียวจุ
เออมันคือเป็นแบบนี้มันสิปิ้งได้ติพี่น้องโป้ไปทุกคนทุกคน
ตูบ่ใหญ่ ตูบ่ใหญ่กับซีนบ่หลายเมื่อวานนี้ตูใหญ่
มีอย่างแบบนี้เนี่ยบ่เคยเห็น
เอาแล้วนี่แล้วนี่ หมูปิ้งปลาไหล <laughs> อันนี้หมูอันนี้หมูปิ้ง หมูทันละปิ้ง <laughs> อันไม้เท่าไหร่ซื้อมานี่ บ่ให้มันแห้งๆก่อน
ยังให้แต่ว่ามีปัญญา
ตัวนี้หมูปิ้งพี่น้องเลย
อย่าพาปิ้น
ปลาดุกมันๆเนาะ เอี่ยนเขาก็คำมันๆ พดจอดๆล่ะ
หมูแห้งมัน
หมูแห้งมันกินเพิ่มน้ำมันเลยจ้ะ
แมวยังไหม
โอ้ยังพริกบ่ได้มันยังเหลวอยู่
อันลอกอันนี้
โอ้เหลืองเอิ่มเติมค่ะขนาดพี่น้อง มื้ออื่นก็ไปยามอีกเนาะได้อีกละสองตัวมื้ออื่นกะมันมาเป็นคู่กัน
ท่านใดประหยัดท่านใดนะ
เอ้ามันต้องได้แหละเนาะ
อันใดจมมา
แซ่บได้เนาะปิ้งปลาไหลเมื่อวานนี้อ้อมมื้อนี้ปิ้ง เอาเอาคอนนี้เอาคอนนี้ กินห้องท้องไปก่อน <laughs> อยากเขาเนี่ย
บอกเขาขายไม้เท่าไหร่นี่เขามาขาย
กินได้เราไปเลยแล้วไปทอกเอาแม่
<laughs> ยากกันกินขนมกันได้
ไม้ห้า
ไม่ห้าพันเขาขายบันเดือ
ไม้ห้าพัน
ปีเดียวอ่ะ
แต่ก็ไม้สามพันเนาะ
ไม้ห้าพันเขาเคยกินกับไรอยู่สิบห้าพัน
อืม ทอดมัน
เพราะว่าอันนี้ฮันสิบไหมสามสิบห้า
อันนี้เฮ็ดกระด้างเลย ไว้ใส่แกงหน่อไม้ ซึ่งยากบ่ฮะอันนี้นี่นี่
เติมยาให้กระด้าง
เรื่องนี้ อืมผม สุกแล้วพี่น้องเตรียมตัวกินเลยวันนี้
จุ่มก็หมูปีงอ่ะ
โอ้เป็นตาแซ่บขนาด
จุ่มแล้วหมูปีงอะไร
เหลืองเอิมเติม สำหรับคลิปนี้ก็จบสนิทได้พี่น้องขอตัวกินข้าวก่อนเด้อวันนี้